สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพิจิก Scorpio ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ไพ่ที่ได้ The Lovers ราชินีถือดาบ 5 ดาบ 1 ไม้เท้า 1 ถ้วย อัศวินถือเหรียญ 9 ถ้วย 2 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า 6 ไม้เท้า ช่วงนี้ เป็นช่วงที่มีความรักความผูกพันกับปัญหากับการเรียนการงานอาจจะทั้งรักชอบ หรืออาจจะไม่ชอบไปพร้อมกัน เคยชินกับการแก้ปัญหาและการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จะอยู่นิ่งๆไม่เป็น ทำอะไรแล้วต้องมีใจรักที่จะทำ ที่จะแก้ไข แม้จะแก้ได้ไม่หมดหรือกลายเป็นคนที่แบ่งรับแบ่งสู้ ไม่มั่นใจเกินไปและไม่ท้อถอย การเรียนการศึกษา อาจจะเป็นสถานศึกษาสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่มีใจรักใจชอบที่จะเข้ามาเรียนมาศึกษา เพราะได้เรียนรู้ทั้งปัญหาการปรับตัวการริเริ่มอะไรใหม่ๆหรือมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ได้เรียนแบบมีการลงมือจริงมีการทดลองมีการแก้ไข หรือปรับใช้ให้ตรงตามความต้องการของตนเองหรือปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ อีกทั้งเป็นที่ที่มีความกลมเกลียวอบอุ่นให้ความช่วยเหลือสนับสนุน สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต สถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ศิลปศาสตร์สหกิจวิทยาการเศรษฐศาสตร์ วิทยาศาสตร์ประยุกต์สถิติศาสตร์คณิตศาสตร์การคำนวณ สารสนเทศระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอที การเงินการบัญชีบริหารธุรกิจและการบัญชี หรืออาจจะมีใจชอบด้านไหนก็สามารถเข้าเรียนเข้าศึกษาได้ การงานอาชีพ เป็นงานที่มีการทำงานระยะสั้นๆ เป็นโปรเจกต์หรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนการทำงานเพื่อให้หมุนเวียนและเรียนรู้ทุกอย่างทุกหน้าที่ และสามารถแก้ไขปัญหาได้แก้ไขปัญหาเป็น รู้จักการแบกรับหรือแบ่งรับแบ่งสู้ ผ่อนปรนหรือปรับเปลี่ยนเป็นหรือคอยสนับสนุนทีม หรือองค์กรหน่วยงานห้างร้านร้านค้าบริษัทได้ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวางแผนนักวิชาการนักให้คำปรึกษานักแก้ปัญหาที่ปรึกษา นักเก็บค่าสถิตินักคณิตศาสตร์นักคำนวณ นักฟิสิกส์นักเคมีนักสืบนักการธนาคาร ครูที่ทำเกี่ยวกับการแนะนำแนะแนวชี้แนะให้คำปรึกษา อาจารย์ที่ทำเกี่ยวกับการแนะนำแนะแนวชี้แนะให้คำปรึกษา นักแก้ไขระบบฐานข้อมูล โปรแกรมเมอร์ นักฟ้อนนักรำนักศิลปะพื้นบ้านพื้นถิ่น การเงิน วัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับแบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ ค่อนข้างเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ยังไม่มีเงินเก็บ มักจะทุ่มเทไปกับงาน ชิ้นงานที่ทำเป็นงานอดิเรกหรือทำแบบเล่นๆ ซึ่งอาจจะใช้เงินแบบเปล่าประโยชน์ ควรจะคิดทำในสิ่งที่สามารถขายหรือทำให้เกิดกำไรหรือเงินงอกเงย ส่วนวัยเรียนก็ไม่ค่อยขัดสนเงินทองใช้จ่ายแบบสมดุลไม่มากไม่น้อยไป ซื้อของชอบของสวยงามบ้างเล็กๆน้อย แต่อย่างไรก็ตามวัยเรียนหรือวัยทำงานก็ควรสร้างสมดุลให้กับรายรับและรายจ่ายเพื่อหากมีความจำเป็นจะได้มีเงินสำรองไว้ใช้จ่ายแบบฉุกเฉิน โชคลาภ มีโชคจากการเสี่ยงแต่อาจจะได้มาไม่ครบหรือได้รับไม่ครบจำนวนหรือถูกหักกินค่าหัวไป ควรเสี่ยงโชคแต่พอน้อยๆหรือทางที่ดีไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะลงทุน สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ต้องระวังเรื่องอาการตึงคอ บ่า ไหล่ อาจจะอยู่ในท่าเดิมซ้ำๆ การห่อไหล่บ่อยๆ หรือขยับตัวน้อยไม่ออกกำลังกาย ก็อาจจะทำให้เป็นออฟฟิศซินโดรมได้ ต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบ้างหรือทำให้เป็นประจำจะยิ่งดี ถ้าบางจุดทำเองไม่ได้ก็ควรไปกายภาพบำบัดหรือไปนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นตามความเหมาะสมของการวินิจฉัยโดยนักกายภาพบำบัดฟื้นฟู อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด จะเจอในสถานที่ที่ค่อนข้างไปไม่บ่อย คุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน อาจจะดูอ้วนดูท้วมดูอวบดูเจ้าเนื้อหรือดูมีกล้ามใหญ่กล้ามโตดูภูมิฐานดูมีฐานะทางการเงินมั่นคงหรือดี หรือดูเป็นสายเปย์ชอบจ่ายดูแลดี อาจจะถูกใจจากภายนอก ต้องคบกันไปนานๆหรือดูดูกันไปก่อน เพื่อยังเห็นความจริงหรือตัวตนที่แท้จริงยังไม่หมดอาจจะมีปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้ หรืออาจจะเข้ากันไม่ได้ก็ได้หรืออาจจะใช่คนที่เป็นคู่รักกันในอนาคต คนไม่โสด ทั้งคู่เป็นประเภทชอบศึกษาชอบเรียนรู้ ไม่ว่าจะวัยเรียนหรือวัยทำงานมักมุ่งมั่นให้การเรียนการงานให้ประสบผลสำเร็จ จะแข่งขันแย่งชิงก็จะต้องทำให้ได้ ชอบวางแผนวางเป้าหมายวางอนาคตแบบไกลๆ โดยไม่ค่อยคำนึงว่าจะน่าเชื่อถือน่าจะดีหรือน่าฟังหรือจะทำได้หรือไม่ แต่ก็มองเห็นโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ แม้จะดูว่าน้อยหรืออีกไกล ทั้งคู่ร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีกันดี อย่าลืมพากันไปพักผ่อนหย่อนใจ คลายเครียดและเติมความหวานกันบ้างนะ